เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แ,น,นะแน,น่ทุกนะมุ่งตรงต่หนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนให้นั่งขัดสมาธิดาวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับ าของเราเบาๆค่อลูกพ่อสบายบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตาแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบ,บาน ให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจของเราเนี่ยให้ว,ว่างๆประดุดว่าเราอยู่คนเดียวในโลก แล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะสมมุติว่าไม่มีปอดม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้ภายในร่างกายของเรานั้นนะว่างเปล่าโลง่โลงโปร่ง เบาเป็นโปร่งกลวงภายในใคล้ายๆท่อแกว้วท่อเพชรใสๆหรือคล้ายๆกับลูกโองที่เราอัดลมเข้าไป ร่างกายเราเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปรง่งเป็นที่โลงล่งๆวง่วางๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้ว่อเพชรใสใสแล้วก็กรวมใจของเรา ให้มาหยุดนิ่งนๆหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากเสะเดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็ม เนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ,อเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเราจะเห็นชัดเจนได้ต่อมเมื่อใจหยุดนิ่งได้สนิทแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆน่เราก็นึกแค่ว่า ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เรามั่นใจมาตรงเนี้ยใช่เลยนะเราจะได้ไม่ต้องไปมัวควานหาฐานที่เจ็ดฐานที่เจ็ดตรงนี้สำคัญมากนอกจากปีิเกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของเราแล้วเนะี่ยยังเป็นต้นทาง ที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแลวไปสู่อายันนานิพพานได้เหมือนพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอระหันต์ทั้งหลายที่ท่านจะเริ่มหยุดใจนิ่งๆหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงเนี้ยหยุดนิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆพอถูกส่วนก็จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวตั้งแต่เข้าถึงดวงธรรมภายในที่ใสๆเหมือนกับเพชรอย่างนั้นกลมกรอบตัวอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ง ใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้นหรือบางครั้งก็จะกับฟองไข่แดงของไก่ใสๆจะเข้าถึงดวงธรรมภายในเราก็จะเข้าถึงกายในกายกายมโนละเอียดที่ลมรูปลมแล้วก็กายธรรมกายที่สำคัญที่สุดก็คือกายธรรม หรือพระธรรมกายซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรยัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันโูงสุดของเราสิ่งอื่นไม่ใช่พระธรรมกายนี่คือกายตัดสรุธรรมของมนุษย์ทุกทุกคนในโลกมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนในโลกต่างแต่ว่าจะรู้หรือไม่รู้่นั้น บางคนก็ไปเฉลียวใจว่าภายในมีสิ่งนี้เมื่อชีวิตมีทุกข์ก็ตะเกียกตะกายสแสวงหาที่พึ่งแต่ว่าสิ่งที่มนุษย์สแสวงหานั้นะดวงปัญญายังไม่สมบูรณ์ความรู้ยังไม่สมบูรณ์จึงไปพึ่งพึ่งสิ่งที่ไม่ใช่พรัตนาใจไปพึ่งคนสัตว์สิ่งของ ม้นมากลากไมก้คูเขาเราก็จะพ่อจะแม่อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นจนกระทั่งเมื่มีการมาเกิดขึ้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราจึงได้ทราบว่าที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงคือพระรัตนตรัยที่มีอยู่ภายในตัวของเราทุกคนถ้าเข้าถึงได้แล้วแล้วก็ ชีวิตก็จะมีความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นความสุขเมื่อความสุขเกิดขึ้นภายในก็จะขยายสู่ภายนอกปล่อยทำให้สิ่งแวดล้อมมีความสุขไปด้วยและเมื่อขยายจากครอบครัวหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศนานาชาติและทั่วโลกสันติสุขก็จะขยายไปครอบคลุมหมดด้วยวิธีการที่ง่ายๆแต่ว่าลึกซึ้งก็คือการทำให้ทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละพระธรรมกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ใดมีมนุษย์ที่นั่นมีพระธรรมกายภายใน ซึ่งเป็นตัวพรัตนาไตวันนี้เราจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เขาถึงตรงนี้วันเราเคอยหยุดใจนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจะนึกเป็นภาพดวงแก้วใสๆองค์พระใสๆก็ได้ได้จะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้ เราก็ต้องประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังภาวนาไปเรื่อยๆอย่างสบายสบายให้สม่ำเสมอพร้อมกับใจหยุดนิ่งๆอยู่ที่กลางกายกลางทองของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือเราทำเพียงอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าถึงพระระัตนตไตรภายในตัวได้กันทุกทๆคนวันนี้เป็นวันคุ้มครองโลกซึ่งทั่วโลกต่างก็ตระหนักกันดีว่า ถึงเวลาแล้วที่โลกของเราควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริงโลกในที่นี้ก็หมายเอาตั้งแต่อากาศสโลกคืออากาศหรือบรรยากาศรอบตัวเราเรื่อยไปเลยโกรบไปถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้สูญเสียสมดุลและระบบนิเวศไปมากพอสมควรคันทโลกก็คือตัวเราโครมทั้งพื้นมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตาก็มีความไม่สมบูรณ์อยู่ในตัวและน้วันจะเสื่อมโทรมลงไปเรื่อยๆตามอายุสังขาร สัตวโลกคือจิตใจจิตใจก็มีความแปรปรวนผันผวนกันอยู่ตลอดเวลาเพราะกิเลสท,ที่เข้ามาบังคับทำให้มวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอาสวะของพยาม,มาดังนั้นโลกทั้งสาม คืออากาศโลกขันธโลกและสัตวโลกดังกล่าวนี้นะีก็ควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างแท้จริงแล้วก็ต้องพัฒนาให้เจริญขึ้นอย่างเร่งด่วนทีเดียวเพราะฉะนั้นวันคุ้มครองโลกที่22สเมษายนนะี้เราจึงได้พร้อมใจกันมา สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้บังเกิดขึ้นในโลกโรวมทั้งตัวของเราด้วยโดยอาศัยการประพฤติปฏิบัติธรรมและอาศัยอนุภาพของพระัตนตรัยภายในตัวของเราที่มีพระคุณไม่มีประมาณมาช่วยปรับรปุงโลกใบนี้นะ ให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นให้กระแสทานแห่งความบริสุทธิ์ที่กลันออกจากใจของเรานะเป็นคลื่นบริสุทธิ์ที่มีอนุภาพเป็นพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ขยายออกไปกระจัดสิ่งที่เป็นมลทินในบรรยากาศทั้งอากาศสโลกขันธโลก แล้วก็สัตวโลกก็คือเริ่มตั้งแต่ภายในใจของเราร่างกายเราแล้วก็สิ่งแวดล้อมเรื่อยไปเลยจนถึงชั้นบรรยากาศดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวจักรวาลน,น้อยใหญ่ต่างๆให้สรปสัตว์ทั้งหลาย โดยไปจำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์และสรรพสิ่งทั้งหลายสะอาดบริสุทธิ์ไปหมดเลยความสะอาดบริสุทธิ์ที่เริ่มจากดวงใจใสๆของมวลมนุษยชาติทั่วทั้งโลกใบนี้นะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพโลกที่แท้จริง อย่างประหยัดดังนั้นเราจึงต้องมาเริ่มต้นสร้างสันติสุขภายในให้เกิดขึ้นกันเสียก่อนเพราะสันติสุขที่แท้จริงภายในของเรานั้นมันเกิดขึ้นเต็มเปี่ยมแล้วมันก็จะขยายไปมีผลอันไพศาลต่อสันติภาพภายนอก ซึ่งเราจะต้องทำให้ถูกพุทธวิธีได้การเจริญสมาธิภาวนาชำระกายวาจาใจของเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้เกิดพลังงานแห่งความบริสุทธิ์ให้เหมาะสมที่จะเข้าถึงปรตัตตนาไตราภายในตัวของเรา พระรัตานาตรัยภายในตัวที่ทุกๆคนได้ปฏิบัติได้เกาถึงนี่แหละจะเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองโลกให้ปลอดภยัยและให้บังเกิดสันธิภาพที่แท้จริงเนื่องจากสันธิภาพของโลกไม่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยการมาอภิปรายตกเถียง โต้แยง้งอาข้อยุติแค่นั้นหรือว่ามาทำสงครามกันจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา,าเราจะพบว่าการก่อสงครามภายนอกโดยมีเหตุผลที่สวยงามไม่เคยสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้เลย รังแต่จะเกิดทุกภัยอย่างมหันันแต่สิ่งที่ได้ผลดีกว่าสงครามภายนอกก็คือสงครามภายในสมมปนการทำศึกสงครามที่มวลมนุษยชาติไม่ได้เฉลียวใจทั้งทั้งที่เป็นสงครามที่ไม่ผิดหลักมนุษยธรรมแล้วก็เป็นสงครามที่ จะทำให้เกิดสันติภาพที่แท้จริงโดยที่มนุษย์ก็ไม่ต้องไปครบราค่าฟันกันแต่รบกับค่าศึกที่แท้จริงภายในคือกิเลสอาสวะความโลภความโกรธความหลงอุปกิเลสต่างๆซึ่งเป็นศัตรูที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ และสรรพสัตว์ทั้งหลายและในทุกขั้นตอนของการเข้าสู่สมรภูมิภายในก็จะไม่มีการพัดพราไม่มีการสูญเสียไม่มีใครหลั่งน้ำตาร้องไห้เศร้าโศกเสียใจขับแค้นใจร่ำพิไร้ลำพันต่างๆตรงกันข้าม จะมีแต่ความสุขในทุกขั้นตอนที่มีการทำสงครามภายในอย่างประโยั์ประหยัดสุดและประโยชน์สูงปริมาณความสุขก็จะมีมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในทุกขั้นตอนที่กระจัดกิเลสอาสวะกระทั่งหมดสิ้นจากใจแล้วก็ได้บรรลุถึงบรมสุข คือความสุขอย่างยิ่งที่ไม่มีความทุกข์เจือปนเลยความสุขที่แท้จริงที่มังเกิดขึ้นในจิตใจนี่แหละคือรากฐานที่สำคัญอย่างยิ่งในการที่จะสร้างสันติสุขที่แท้จริงให้บังเกิดขึ้นในโลกซึ่งสันติสุขที่แท้จริงจะบังเกิดขึ้นได้เมื่อใจของทุกๆคนในโลกหยุดนิ่ง ได้เข้าถึงพระตันตนาัยภายในไม่ได้บังเกิดขึ้นจากการบันดาลของเทพเจ้าใดๆทั้งสิ้นเมื่อเข้าถึงความสุขภายในและกระแสงความสุขและความบริสุทธิ์ของทุกๆคน <c oughs> ก็จะแผ่ขยายออกจากกลางกายแล้วก็จะคลอบคลุมไปทั่วทั้งโลกเมื่อน,นั้นตัวเรา ชาวโลกและโลกของเราใบนี้ก็จะพบกับสันทิสุขอันไพ่บูรณ์ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษกรุ่นแล้วกรุ่นเรารวมทั้งตัวเราด้วยต่างกร่มร้องเรียกหากันมานานแสนานานแต่ที่ผ่านมานะส่วนใหญ่ยังไม่รู้วิธีการสแสวงหาสันทิสุข ที่ถูกต้องสมบูรณ์ทั้งๆที่สิ่งนี้ก็มีอยู่ภายในตัวเราแต่เพราะว่ามีความรู้ยังไม่ครบถ้วนจึงไปสแสวงหาสิ่งภายนอกตัวแล้วก็ไม่พบไม่สมหวังในชีวิตเลยแท้ที่จริงแล้วน่ความสุขความสำเร็จสมหวังนั่น่ะ ไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลยมีอยู่ในกลางกายของเราที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในตัวของเราและของมวลมนุษยชาติทุกๆคนในโลกทุกเชื้อชาติทุกาศาสนาและทุกเผ่าพันธุ์ตรงนี้เป็นฐานในความสำเร็จของทุกสิ่งทั้งทางโลกและก็ทางธรรม จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะได้ก็ต้องหยุดใจไว้ที่ตรงนี้ที่เดียวที่อื่นน่าหลุดพ้นไม่ได้ดังนั้นการปล่อยใจให้หยุดนิ่งดิ่งเข้าไปสู่กลางกายภายในตรงฐานที่เจ็จึงถือว่าเป็นวิธีการปลดปล่อยมวลมนุษยชาติให้หลุดพ้นจาก กิเลสอาสวะจากการเป็นบาปเป็นทาตของพยามามอย่างแท้จริงตามปกติแล้วสันติสุขอันไพ่บูรณ์มีอยู่มากมายในจิตใจเราและมีมากพอที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้เพียงเราทำใจของเรานะให้หยุดให้นิ่งให้สงบให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ให้สว่างสวเพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวคือพุทธรัตนะธรรมรัตนะและก็สังฆรัตนะซึ่งเป็นที่พึ่งเทะลึกอย่างแท้จริงและอย่างสูงสุดที่สามารถบรรดาลสันติสุขอันไพบูรณ์ให้บังเกิดขึ้นกับเราและชาวโลกได้ ถ้าลูกทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยดังกล่าวตัวเราก็จะมีความสุขมีที่พึ่งที่ระลึกภายในเราจะมีความรู้สึกอบอุ่นใจและปลอดภัยในทุกสถานที่ใจจะเต็มเปี่ยไมด้วยความปีติเบิกบานไม่ได้เห็นพระรัตนตรัยในตัวที่ชัดใส สว่างอยู่ในกลางกายพระตัตนตรัยในกลางกายหรือพระธรรมกายคือพุทธร,รัตนะดวงตามที่ทาเป็นธรรมกายคือธรรมรัตนะธรรมกายละเอียดคือสังรรกัรตนะถ้าลูกทุกคนทั่วโลกทั้งภายในและต่างประเทศได้เข้าถึงตรงนี้ได้ สัญญาณแห่งสันติสุขที่แท้จริงก็จะเริ่มขึ้นจะเริ่มจากใจของเราก่อนแล้วก็ค่อยๆขย,ยายกันไปทั่วโลกและสิ่งนี้ก็จะจะเป็นเครื่องยืนยันว่าชีวิตเราดำเนินมาถูกทางแล้วตัวเราปิดประตูอบายภูมิได้อย่างสนิทแล้ว เปิดหนทางสวรรค์และปิิภานที่เราจะก้าวต่อไปสุขติภูมิโรมทั้งพบอันวิเศษก็จะเป็นที่ไปในเบื้องหน้าส่วนในระหว่างที่ยังสร้างบารมีอยู่เราก็จะท่องเที่ยวอยู่ในสองโลกคือในมนุษยโลกและในเทวโลกย่ามีความปีติสุขและก็เบิกบานบันเทิงใจ ไม่ว่าจะอยู่ในเพศภาวะไหนก็ตามก็จะมีความเต็มเปลี่ยมบริบูรณ์ของชีวิตแม้จากโลกนี้ไปก็จะไปอย่างผู้ที่ไม่มีเวรไม่มีภัยจากไปประดุจพระราชาที่รบชนะศึกออกจากแว่นแคว้นที่รบชนะแล้วด้วยใจที่บันเทิงเบิกบาน ถ้าหากเราทุกๆคนในโลกร่วมมือร่วมใจกันอย่างแท้จริงได้มองถึงสันดิภาพระยะยาวแล้วก็ลงมือปฏิบัติธรรมจเจริญสมาธิภาวนากันไปทุกๆวันแลวการมาศึกษาเรื่องสมาธิซึ่งเป็นของกลางของโลกและก็เป็นความดีสากลที่ทุกคนทำได้ แล้วก็ทำการให้เป็นปกติเหมือนลมหายใจเข้าออกที่ขาดไม่ได้หรือเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันรับประทานอาหารแต่เราสร้างสานิสุขภายในกันไปทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ,สมอไม่นานในชั่วอายุของเรา โลกก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ถูกต้องดีงามแล้วก็จะมีความเห็นพ้องต้องกันในการที่จะร่วมกันสร้างสันติภาพโลกด้วยการเจริญสมาธิภาวนาเมื่อทุกคนในโลกเข้าใจตรงกันและทำกันอย่างนี้โลกใบนี้ก็จะบังเกิดสันติสุขอันไพบูรณ์อย่างแน่นอน เมื่อด้ใจของลูกทุกคนละเอียดบริสุทธิ์จนกระทั่งกระเห็นความบริสุทธิ์ภายในเป็นดวงธรรมใสๆเป็นองค์พระชัดใสๆแจ่มตลอดเวลาทั้งหลับตาและลืมตาถ้าลูกทุกคนได้เห็นอย่างนี้แล้วก็ให้อธิษฐานจิตเอาบุญที่เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา และด้วยอนุภาพแห่งธรรมะที่เราได้เข้าถึงคือความบริสุทธิ์ภายในตัวเราที่เกิดขึ้นนี้อธิษฐานให้บุญนี้คุ้มครองโลกให้มวลมนุษยชาติไม่จำกัดเชื้อชาติาศาสนาและเผ่าพันธุ์อยู่เย็นเป็นสุขให้มีสันติภาพที่แท้จริงให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเลิกเบียดเบียนกัน ให้มีจิตเมตตาคุ้มครองซึ่งกันและกันนะจ๊ะต่อจากนี้ไปก็ให้ทําใจให้หยุดให้นิ่งนิ่งนุ่มนุมละมุนละมให้ใจใสใสอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหรืออยู่กับองค์พระภายในหรือดวงธรรมภายในจนกระทั่งแสงสว่างเกิดขึ้น เป็นแสงแห่งความสว่างของดวงจิตที่บริสุทธิ์เต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาปราถนาดีตอบเพื่อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างแท้จริงให้ลูกทุกคนทำใจให้สงบให้ละเอียดและในวันนี้ทั้งวันเราก็จะต้องอยู่ในองค์พระดงธรรม หรือศูนย์กลางกายของเราให้ตั้งใจกันให้ดีทุกๆคนนะลูกนะชาวนี้ไอ้ลูกทุกคนสมหวังหนึ่งใจในการเข้าถึงพระรัตนาตรัยในตัวทุกทุกคนนะลูกนะ